สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่ใน patch note ประจำวันที่ 30 เมษายน ปี 2024 นะครับ ของเกม Blue Archive นะ ก็มีการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในวันที่ 30 เมษายน เวลา 9 โมงเช้านะครับ ไปจนถึงเวลาบ่าย 2 นะ ณ เวลาไทยนะครับ ของชดเชยก็เป็นเพชรฟ้า 600 เพชรนะ ปกตินะครับ ส่วนกำหนดการคร่าวๆของอัปเดตรอบนี้ก็จะเป็นอัปเดต 2 สัปดาห์นะครับ โดยที่เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอีเวนต์ collab ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งก็ collab กับตัวอนิเมะเรื่องแฟ้มลับคดีวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ ก็เป็นเดียวกันเนาะ โดยมีตัวละครที่เข้ามา collab ลงตู้นะครับ เป็นตู้พิเศษเลยนะก็เป็นตู้ limited นะครับ 2 ตัวละครก็จะมีตัวของมิซากะมิโกโตะนะครับกับโชคุโฮมิซากินั่นเองนะ2คู่ปรับเลเวล5ของเรานะครับ ส่วนอีกตัวละครหนึ่งก็จะไปแจกในอีเวนต์นะครับ ซึ่งอีเวนต์ในรอบนี้ก็ใช้ชื่อว่าแฟ้มลับวัยรุ่นคดีวิทยาศาสตร์นะครับแหมมีเติมวัยรุ่นมาด้วยนะ ก็ โดยอีเวนต์ทั้งหมดตรงนี้รวมถึงตู้พิเศษด้วยนะครับ ก็จะอยู่ถึง 2 สัปดาห์เลยนะ ตามปกติตาม อีเวนต์ใหม่เข้านะครับ ระยะเวลา 2 สัปดาห์ แล้วก็ในสัปดาห์ที่2นะครับ ก็คือวันที่ 7 พฤษภาเนี่ยก็จะมี raid boss เข้ามาให้เราเล่นกันนะครับ เป็นเชเซตกลางแจ้งนะ รอบนี้นะครับ ก็ไปเตรียมตัวให้พร้อม คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เข้าสู่เนื้อหาหลักของ patch กันนะครับ เรื่องแรกที่ต้องพูดอยู่แล้วคือนักเรียนใหม่นั่นเอง และรอบนี้มาจาก collab นะครับ แฟ้มลับคดีวิทยาศาสตร์ ตัวแรกเลยก็เป็นมิสกะมิโกโตะนะครับ ก็เป็นตัวละคร 3 ดาว Striker Dealer นะครับ ตำแหน่ง middle โจมตีสีเหลืองเกราะสีเหลืองนั่นเองนะ โดยสกิลเนี่ยก็จะอ้างอิงจากตัวเนื้อเรื่องหลักของตัวน้องเลยนะครับ มีสกิล EX เป็นการยิงเดียวกันนะ สกิลพื้นฐานเป็นการฟ้าผ่าใส่ศัตรูนะครับทำ damage ทำความเสียหายต่อเนื่องด้วยนะครับ ส่วนสกิลติดตัวก็จะมีเพิ่มค่าแม่นยำ และก็จะไม่รับผลเอฟเฟกต์สับสนมึนงงจากตัวโชคุโฮมิซากิด้วยนะ ถ้าใครตามเนื้อเรื่องก็จะเข้าใจว่าน้องป้องกันได้ยังไงนะครับ ส่วนสกิลรองก็จะมีการเพิ่มค่าโจมตีจำนวนหนึ่งให้กับตัวเองนะครับ หลังจากใช้สกิลฟ้าผ่าไปประมาณนั้นนะ ตัวต่อไปนะครับก็โชคุโฮมิซากิก็เป็นตัวละคร 3 ดาวเช่นกันเป็น Striker Supporter นะครับ ตำแหน่ง middle โจมตีสีแดงเกราะสีเหลืองนะครับ ตัวโชคุโฮมิซากิเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการควบคุมจิตใจนะ ถ้าตามเนื้อเรื่อง เพราะฉะนั้นแล้วสกิล EX ก็เลยกลายเป็นว่า เป็นการสร้างความเสียหายพร้อมกับ ล็อกเป้าหมาย 2 ตัวให้ติดสถานะมึนงงสับสนนะครับ เป็นเวลา 7 วิ ซึ่งสถานะนี้เนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยมายิงพวกเดียวกันนะครับ ก็คือบังคับให้ยิงกันเองนั่นเองนะ ประมาณนั้นนะครับ สกิลพื้นฐานก็เป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูในรัศมีง่ายๆ ส่วนสกิลติดตัวก็เป็นการเพิ่ม CC Power นะครับทำให้ CC เนี่ยรุนแรงขึ้นนั่นเองนะ สุดท้ายสกิลรองก็จะเป็นการ combo กันนะครับก็คือเพิ่มค่าหลบหลีกและก็ค่าป้องกันเมื่อมีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์มึนงงสับสนจากสกิล EX ของน้องนะครับ ก็ทำให้ตัวโชคุโฮมิซากิเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะแล้วก็สามารถใช้สกิลได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นซาเตนลุยโกะนั่นเองนะก็เป็นตัวแจกนะครับซาเตนลุยโกะเป็นตัวละคร1ดาว special นะครับบทบาทเป็น dealer นะ โจมตีสีเหลืองนะครับ ซึ่งสกิล EX เนี่ยก็จะเป็นการทำความเสียหายจำนวนหนึ่งให้กับศัตรูในรัศมีนะครับ ก็เป็นการเลือกตำแหน่งนะวงก็จะประมาณจิเซหรือโควารุที่เป็นสกิล EX ของน้องนะครับประมาณนั้น ส่วนสกิลพื้นฐานก็เป็นตัว buff ดีๆนั่นเองนะเพิ่มค่าโจมตีให้กับฝ่ายเรา1เป้าหมายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ครั้งต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มจำนวน ให้กับตัวสกิลเนี่ยอีก1เป้าหมายกลายเป็น2นะครับแล้วก็ยิ่งใช้ไปเรื่อยๆก็เพิ่มไปเรื่อยๆสูงสุดคือ3เป้าหมายนะครับ ก็เป็นตัว buff ที่ดีเลยนะครับผม สกิลติดตัวก็เป็นการเพิ่มโจมตีสกิลรองก็เพิ่มโจมตีให้กับฝ่ายเรานะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครแจกที่เราไม่ต้องปั้นสุดก็ได้นะครับถ้าไม่ได้ต้องการใช้ตัวของสกิล EX นะเอามา buff ก็ถือว่าดีอยู่แต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่ายังมีตัวที่ดีกว่าอยู่นั่นเองนะครับ สำหรับการเปิดรับนักเรียนในรอบนี้นะครับก็มี2ตู้พิเศษนะ ก็เป็นตัวของมิสกะมิโคโตะนะครับกับตัวของโชคุโฮมิซากินั่นเองซึ่งเวลาก็จะมีตามนี้เลยนะครับหลังอัปเดตในวันที่30เมษายนไปจนถึงวันที่14พฤษภานะครับก่อน9โมงเช้าก็2สัปดาห์ด้วยกันนะตู้อยู่กันตลอด2สัปดาห์เลยนะครับ ก็อย่าลืมไปเปิดกันถ้าใครอยากจะได้มาเป็น สะสมเอาไว้ใน ID นะครับส่วนสำหรับสายฟรีผมแนะนำว่าอย่าเปิดเป็นอันขาดไม่ใช่ว่าเพราะว่ามันไม่เก่งแต่ของเดิมมันก็เทียบเท่าพอๆกับตัว2ตัวละครนี้อยู่แล้วนะครับแถม2ตัวละครนี้ใช้ทรัพยากรปั้นค่อนข้างเยอะ มากกว่าตัวละครอื่นๆหลายเท่าเพราะฉะนั้นสายฟรีอาจจะไม่เหมาะกับการเก็บมาใช้งานนะครับแต่เก็บสะสมได้อันนี้ตามสะดวกนะแต่อย่าลืมว่าต้องบริหารเพชรให้ดีๆนะครับเพชรคุณอาจจะหมดในช่วง2สัปดาห์นี้ก็ได้นะ และจะบอกว่าสัปดาห์ถัดไปเนี่ยตู้หนักกำลังจะมานะครับเพราะฉะนั้นระวังเอาไว้ด้วยนะ ต่อไปมาดูในส่วนของกิจกรรมใหม่กันบ้างนะครับก็มีเนื้อเรื่องกิจกรรมใหม่นะ เป็นเนื้อเรื่อง collab นะครับแฟ้มลับวัยรุ่นคดีวิทยาศาสตร์นะก็จะมีระยะเวลาอยู่2สัปดาห์ด้วยกันนะครับ มีด่าน story ให้เล่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีแจกตัวละครที่ด่านที่ story 1ด้วยนะอย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับได้ซาเตนริโกะ1ดาวมานั่นเอง แล้วก็มีด่าน quest ให้ไปเก็บของเก็บ ไอเทมกิจกรรมนะครับเอาไปแลกของ แล้วก็ challenge นะครับมี3ด่านด้วยกันพร้อมกับด่านพิเศษหลังจากที่เราเคลียร์3ด่านแรกจบลง ก็ไปเล่นกันได้นะครับ ต่อไป นักเรียนเอฟเฟกต์พิเศษก็จะเป็นนักเรียนในกลุ่มของโรงเรียนมิเลเนียมเป็นหลัก เพราะว่าเนื้อเรื่องมันอยู่ในโรงเรียนมิเลเนียมนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมใส่ไปด้วยนะ จะได้ของเพิ่มเติมอีกนะครับ ร้านค้าก็จะมี ให้แลกของเยอะแยะนะ โดยเฉพาะพวก CD กับตัวของสมุด เพราะว่านักเรียน collab ทุกคนใช้ skill อะไรพวกนี้อัปเกรดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ใช้หลายโรงเรียนด้วยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ จุดแลกของอันนี้ก็คล้ายๆกับตัวของ จุดแลกของอีเวนต์อื่นๆ นั่นเองนะ แนะนำเลยว่าแลกให้หมดนะครับ จะเป็นการดีที่สุดนะ โดยเฉพาะสายฟรีควรแลกให้หมดนะครับ ภารกิจก็ มีแค่ความสำเร็จนะสำหรับรอบนี้ไม่มี quest รายวันนะครับ เพราะฉะนั้นหายห่วงเผื่อบางคนลืม <laughs> ต่อไปกิจกรรม login นะครับ ก็มี login 7 วันด้วยกันนะครับผมมีแจกเพชร 600 เพชร แล้วก็วันสุดท้ายมีแจกเป็นเฟอร์นิเจอร์ ที่ interact กับตัวละครใหม่นั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้ สำหรับตัวอีเวนต์ ต่อไปก็มาพูดในส่วนของ raid boss กันบ้างนะครับ รอบนี้ก็เป็นเชเซตกลางแจ้งนะ ซึ่งจะมาในวันที่ 7 พฤษภานะครับ ไปจนถึงวันที่ 14 พฤษภานั่นเอง ก็คือสัปดาห์ที่ 2 หลังจากอัพ patch นะครับผม โดยอันดับก็ยังคงเหมือนเดิมนะแพทินัมยังอยู่ top หมื่นนะครับ ได้ 1,200 เพชรนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมรอบนี้อาจจะต้องลง torment กันเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ามันกลางแจ้งด้วยนะ ตัวเหลืองน่าจะถนัดกันค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปมาดูเนื้อหาที่เขามีการปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยคือทัวร์โรงเรียนมีการปรับเงื่อนไขการเข้า แล้วก็ปรับระดับความยากลงนั่นเองนะ จากเดิมเนี่ยที่ผ่าน normal 7-1 นะครับ ตอนนี้ลดเหลือ 3-5 แล้ว ก็สามารถลงในส่วนของ ทัวร์โรงเรียนได้นะครับ ซึ่งด่านทัวร์โรงเรียนก็จะมีการลดระดับเลเวลลงนะ ระดับ A ก็จะจาก 45 ลดเหลือแค่ 15 เท่านั้นนะครับ ส่วนระดับ B จาก 65 เหลือ 50 ก็ทำให้ฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปในส่วนของไอเทมสะสมก็มีเพิ่ม 4 ตัวละครเข้ามานะครับ มีซูมิเระ มีมิยาโกะนะครับ มีอิซุมิชุดว่ายน้ำ แล้วก็สุดท้ายเป็นฮานาโกะนั่นเอง ร่างปกตินะครับ ก็อย่าลืมไปกดใส่ไอเทมพวกนี้กันด้วยนะ แล้วก็ไปอัพขึ้น tier 2กันด้วยนะครับ ค่อนข้างมีประโยชน์เลย เพิ่มภารกิจใหม่ก็เป็นเกี่ยวกับความสำเร็จในด้านต่างๆ ที่เกมอัปเดตเข้ามานะครับ อัปเดตร้านค้าก็วันที่ 1 นะ ต้นเดือนพอดีนะครับ ก็มีการรีเซ็ตร้านค้าใหม่ อย่าลืมไปเคลียร์ร้านกันด้วย แล้วก็มีแพ็คไอเทมใหม่นะครับ ที่จะอัปเดตมาหลังจากเปิดให้บริการนั่นเองนะ หลังอัปเดต patch นั่นเองนะครับ มี 7 อันก็ไปซื้อกันได้ ต่อไปก็เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์ก็มีเซต shopping mall เป็นเซตใหม่เลยนะครับมี 46 ชิ้นนะแล้วก็มีตัวของเฟอร์นิเจอร์ที่ได้จากอีเวนต์ collab ด้วยนะครับ3ชิ้น ซึ่งก็จะอยู่ใน motion ตอบโต้ด้วยเช่นกันนะ อย่างแรกเลยเป็นในส่วนของชั้นวางสินค้า Momo Friend นะครับก็ interact กับมิสกะมิโคโตะ ต่อไป motion ตอบโต้ของ โชคุโฮมิสกินะครับก็เป็นโต๊ะนั่งทานอาหาร Fresh Shop นั่นเอง สุดท้ายของซาเตนรุยโกะก็จะเป็นตัวของโต๊ะดูดวงไพ่ทาโร่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ส่วนการสร้างก็จะมีเพิ่มเอเลฟที่สร้างได้ใน node ที่3นะครับ แล้วก็มีเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ที่สร้างได้นั่นเองนะก็ไปอ่านกันในเกมนะครับผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มอะไรบ้างเนาะมันเยอะเกินเขาคงไม่เขียนมาหรอก แล้วก็ ฟังก์ชันใหม่นะครับก็เป็นการเพิ่มคาเฟ่ที่2เข้ามา ซึ่งจะได้เข้าคาเฟ่ที่2ก็ต่อเมื่อเราเคลียร์ normal 12-5 สำเร็จนะครับ คาเฟ่ที่2ก็จะเปิดให้เราเข้าไปนะครับ โดยที่เราสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ใช้ธีมห้องรับรายได้แล้วก็เชิญนักเรียนได้เหมือนคาเฟ่1เลย แต่การเพิ่มระดับเนี่ยเราต้องไปฟาร์มตัวหินอัปเกรด ไปฟาร์มหินแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เล่นด่าน normal ไปเรื่อยๆนั่นแหละนะมันก็จะมีปลดด่านมาให้เรื่อยๆนะครับ ส่วน Action Point ที่จะได้จากคาเฟ่2ไม่มีนะครับเราจะได้แค่เครดิตเท่านั้นจากคาเฟ่ที่2นะครับผม Action Point จะได้แค่คาเฟ่1เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับคาเฟ่ที่1ก่อนนะครับ Action Point ค่อนข้างสำคัญเลย ต่อไปก็เป็นฟังก์ชันสมุดสติกเกอร์นะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่เนาะเหมือนกับว่าให้เราสะสมตามเนื้อเรื่องนู่นนี่นั่นก็แปะๆไปประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีตัวของ ระบบจดหมายแสดงความยินดีวันครบรอบ นะก็มีให้เรากรอกวันเดือนปีนะครับ หลังจากกรอกครั้งแรกก็จะได้รับของขวัญแสดงความยินดีภายใน3วันนะ ซึ่ง พอรับแล้วเราจะเปลี่ยนใหม่ไม่ได้แล้วนะ ก็ไม่สามารถกรอกใหม่ด้วยก็อย่าลืม ระวังให้ดีๆตอนกรอกนะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่ได้กรอกก็จะไม่ได้รับรางวัลเพิ่มนะหลังจากอัปเดตนะครับ ของขวัญแสดงความยินดีเนี่ยหลังจากวันที่30 เมษายนหรือคือหลังอัปเดตเป็นต้นไปเนี่ย เราจะได้รับภายในเกมนะครับแล้วก็จะไม่ได้รับย้อนหลังด้วยนะก็คือถ้าเกิดเรากรอกย้อนปีไปประมาณ 2-3 ปีเนี่ยเราก็ได้แค่กล่องเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีการย้อนเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะ ก็อย่าลืมไปกรอกกันด้วยนะครับ ก็มีการเพิ่ม Motion Talk ใน L2D เพิ่มเติมของตัวละคร 3 ตัวนะครับ มีพีน่า มีโคทามะ แล้วก็มีชิมิโกะนั่นเองนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย L2D ของ 2 ตัวละครนี้มีแค่ตัวกรอบคำพูดนะครับ ก็มี Motion Talk เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือมีการขยับปาก มี Reaction ต่างๆนะครับ แล้วก็มีปรับปรุงอื่นๆ มีเปลี่ยนไอคอนแอป มีเปลี่ยนภาพวาดนางิสะนู่นนี่นั่น มีเพิ่มฉายาใหม่ ตรงนี้ไปอ่านเองแล้วกันนะครับ ค่อนข้างเยอะ แต่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ไม่ได้สำคัญมาก แล้วก็มีแก้ไขบั๊กอื่นๆนะครับ ก็ที่สำคัญเลยเป็น pop-up แจ้งเตือนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ อันนี้เนี่ยก็เอาออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แก้ไขได้แล้ว สุดท้ายแคมเปญนะครับ ก็เป็นแคมเปญคูณ2เนาะ เดี๋ยวเอาตารางขึ้นให้ดูเลยดีกว่า เพราะว่ามันเป็นของเดือนใหม่นั่นเองนะครับ ตามนี้ โดยสัปดาห์แรกนะครับ ก็จะเป็นประกาศจับคูณ2นะ สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเข้าคลาสนะครับ แล้วก็ทัวร์โรงเรียนด้วย และสุดท้าย XP บัญชี 2 เท่านะครับ คูณ 2 ก็จะมาในวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ โดยเป็นวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 ก่อนตี 2นะครับ แล้วก็วันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 13 ก่อนตี 2 นั่นเองใน 2 สัปดาห์นี้นะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับตัว patch ประจำวันที่ 30 เมษายน ปี 2024 นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ส่วนคลิปแนะนำตัวละครใหม่ที่เป็นตัว collab ทั้ง 3 ตัวเนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย